Yeah, look, tell me what's the vibes, what's the moves? Yeah, I just hit a Mikey for the juice. Yeah, ain't no capping, I'ma tell the truth. I've been winning for so long, it's hard to lose. Yeah, G.O.D. my source, Christian like Dior. Yeah, I can't stall when I fall, I just get back up. Yeah, I've been quiet all along on my TP toes. Yeah, I can't keep it to myself, I just give and go. I'm a visionary.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
เมื่อวานนี้เราชมเกมการแข่งขันเกม 2 นะครับของฝั่งตะวันออกไปแล้ว วันนี้เรามาชมนัดชิงสายของฝั่งตะวันตกเกม 2 กันบ้างครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเรา 2 คนจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ก่อนอื่นนี่นะครับอยากจะขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามชมพวกเราทุกวันทุกคืนเลยครับรวมไปถึง member ทุกคนนะครับที่ร่วมสนับสนุนพวกเรา ใครที่สนใจสนับสนุนพวกเรานะครับกดปุ่มจอยได้เลยนะครับเข้ามาเป็น team member กับพวกเรานะครับเรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับวันนี้ผ่าน TNT แล้วก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision ถ่ายทุกเกมเลยนะครับจนจบ NBA Finals ร่วมกับ NBA App เนี่ยนะครับผู้ถ่ายทอดยังถูกลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับในประเทศไทย ทีมอันดับ 3 Golden State Warrior นะครับที่นำซีรีส์อยู่ 1-0 กับทีมอันดับ 4 Dallas Mavericks เกม 2 ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะทั้ง 2 ทีมยังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิม แต่เปิดเกมมาเป็น Dallas Mavericks ที่ได้ความร้อนแรงของ luka doncic ค่ะทั้งยิง 3 ทั้งข้ามในกดคนเดียวถึง 18 แต้มร่วมกับ jalen brunson ที่เดินหน้าโกยแต้มให้กับทีมรัวๆ พร้อมกับคนอื่นในทีมค่ะ Dallas Mavericks จะขึ้นนำ2หลักแต่หัววัน ในขณะที่ Golden State Warriors พวกเขาออกตัวไม่ดีเลยนะคะ
ไม่ดีเลย
ยิงไม่ดีแล้วก็เต็มไปด้วยความผิดพลาด ก็ค่อยๆเกาะแต้มมาเรื่อยๆค่ะได้ Stephen Curry ยิง 3 ไป 3 ลูกพร้อมกับข้ามทำแต้มกดคนเดียว 11 แต้มค่ะร่วมกับ Andrew Wiggins Golden State Warriors run 13-0 ทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดี พอเข้าสู่ quarter ที่ 2 ค่ะ Dallas Mavericks ยังคงรักษาการนำได้อย่างต่อเนื่อง วันนี้พวกเขายิงดีจริง ๆ เลยนะคะ ในขณะที่ Golden State Warriors ค่ะเกมเนี่ยยังคงไม่ไหลลื่นเต็มไปด้วยความผิดพลาดแล้วก็ turnover ไม่มีแม้โอกาสจะตีเสมอเลยค่ะ บางช่วงเนี่ยโดนนำห่างไปกว่า 19 แต้มถึงแม้ว่า luka เนี่ยยังคงพักอยู่ jalen brunson กับ reggie bullock นะคะยิง 3 คะแนนกันไปคนละ 4 ลูก Golden State Warriors พวกเขาก็พยายามไล่ตามมาอย่างสุดใจ แต่ luka บอกช้าก่อนค่ะ ก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยยิง 3 คะแนนอย่างไกลเลยนะคะ พา Dallas Mavericks นำ 14 แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลัง Warriors พยายามเน้นเกมรับแล้วก็โจมตีวงในโดยเคฟอนลูนี่อย่างต่อเนื่อง klay thompson นี่ก็เริ่มมานะคะ พวกเขาบีบให้ Dallas Mavericks ยิงยาก เกมบุกของ Dallas นี่ตื้อไปดื้อๆค่ะ Dallas สามารถทำได้เพียงแค่ 13 แต้มเท่านั้นใน quarter นี้ Golden State Warriors ไล่มาเหลือเพียงแค่ 2 แต้ม พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายก็มันเลยค่ะ Warriors สามารถขึ้นมานำเป็นครั้งแรกของเกม และก็ครองเกม พวกเขายังคงเน้นโจมตีวงในผ่านลูนี่มีโอกาสก็ยิง 3 ตามจังหวะ แล้วก็ปิดท้ายกันที่การลุยเข้าไปทำแต้มค่ะ แล้วก็ยิง 3 คะแนนของ Stephen Curry เป็น Golden State Warriors นะคะวันนี้ที่พลิกกลับมาชนะไปได้แบบสะใจแฟนๆในสนาม และผลงานของผู้เล่นในทีม Dallas Mavericks ได้ luka doncic 42 แต้ม 5 rebound 8 assist 3 steal กับอีก 1 บล็อกสุดยอดเลยค่ะทำทุกอย่างเกินอายุมากๆ ยิง 3 ไปอีก 5 ลูก jalen brunson 31 แต้ม 7 rebound 5 assist นี่ก็เสริม luka ได้แบบไร้ที่ติแล้ว แต่ก็ยังไม่มากพอ Golden State Warriors ได้ Stephen Curry 32 แต้ม 8 rebound 5 assist วันนี้ทั้งยิงทั้งข้ามสุดยอดเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกม พร้อมกับยิง 3 ลงไปอีก 6 ลูก จอร์แดนพูล 23 แต้ม 1 rebound 5 assist field goal ระดับ 70%และก็แถมให้อีกคนนึงค่ะ เควอนลูนี่ 21 แต้ม 12 rebound double double นะคะ field goal 71.4%วงในเน้นๆ จบเกม Warriors ที่ตามกว่า 19 แต้มกลับมาเอาชนะ Dallas Mavericks ไปได้ 125-117 ขึ้นนำซีรีส์นัดชิงสาย 2-0
สำหรับ Dallas Mavericks นะครับเป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดในช่วงห้องข่าวนะครับว่าสื่อยักษ์ของประเทศสโลวีเนียเนี่ยเขาให้สมาชิกทุกคนเนี่ยนะครับดู NBA League Pass ฟรีนะครับเพื่อที่ได้เชียร์ luka กันทั้งประเทศเลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่าพรสวรรค์ในการเล่นจริงๆนะครับแต่ด้วยการเจอกันของ Golden State Warriors กับ Dallas Mavericks ที่นำโดย luka เนี่ยแหละครับก็เลยทำให้เรตติ้งในเกมที่ผ่านมานะครับเกม 1 นัดชิงสายเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับถ้าเกิดเทียบกันเนี่ยถึง 38% เลยนะครับนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าแฟนๆบาสทั้งโลกเนี่ยต่างก็ต้องการเห็นผลงานของ luka ปะทะกับ Stephen curry เนี่ยแหละครับและตัวของ luka เองเนี่ยนะครับก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแม้ว่าก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยจะมีรายงานข่าวมานะครับว่าตัวของ luka เนี่ยไม่ค่อยสบายนะครับช่วงคืนก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแต่เพื่อนๆลองดูผลงานการเล่นของเขาสิครับเป็น flu game ที่แบบสุดยอดมากๆเลยว่าจะเป็นการยิงระยะกลางนะครับการยิง3คะแนนการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษบางทีก็ได้ฟาวล์ลงด้วยไม่มีใครที่จะหยุด luka อยู่เลยนะครับเฉพาะในช่วง quarter แรกเนี่ยกดคนเดียวถึง18แต้มนะครับเขาขาดอีกแค่2แต้มเท่านั้นเองก็จะเทียบเท่ากับแต้มที่ทำได้ทั้งเกมหนึ่งในเกมที่ผ่านมาเลยล่ะครับและก็ไม่ใช่แค่ luka คนเดียวนะครับที่ร้อนแรงเหลือเกินของ Dallas Mavericks แต่เป็น jalen brunson ครับผู้เล่นอันดับ2ของทีมนี่แหละโดยเฉพาะการยิง3คะแนนโอ้โห jalen brunson วันนี้มาดีมากๆเลยนะครับออกตัวได้เป็นอย่างดีการลุยการข้ามทำแต้มของตัวเขาวันนี้ก็ทำได้สวยงามมากๆเลยก็เลยทำให้ในช่วงจบครึ่งแรกเนี่ยนะครับทั้งตัวของ luka แล้วก็ jalen brunson เนี่ยกลายเป็นคู่ที่2นะครับคู่ backcourt ที่2ในรอบ25ฤดูกาลหลังสุดนะครับที่จบครึ่งแรกปุ๊บเนี่ยสามารถทำระดับอย่างน้อยคนละ20แต้มได้ครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นนั่นคือปี 2017 นะครับ damian lillard กับ cj mccollum สามารถทำเอาไว้ได้และที่สำคัญครับทำใส่ Golden State Warriors เหมือนกันเลยเนี่ยแหละครับแต่ปัญหาก็คือในช่วงครึ่งหลังครับทั้ง2คนเนี่ยอาจจะแผ่วไปแต่ทั้งคู่ก็ไม่ยอมหายไปจากเกมนะครับโดยเฉพาะ luka ในช่วง quarter ที่4ยังคงเดินหน้าทำแต้มให้กับทีมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเบ็ดเสร็จเจ้าตัวกดไปถึง42แต้มทำให้ luka เนี่ยนะครับกลายเป็นคนที่3ในประวัติศาสตร์ของ NBA Playoff ที่ในช่วง25เกมแรกนะครับในชีวิตการเล่น Playoff ของตัวเขาเนี่ยสามารถทำแต้มสะสมรวมกันระดับอย่างน้อย800แต้มได้นะครับอันดับ1ยังคงเป็นไมเคิลจอร์แดนนะครับ917แต้มนี่ก็คือโกยแต้มเป็นว่าเล่นเลยสำหรับไมเคิลจอร์แดนอันดับ2คือวิลเชมเบอร์เลนนะครับ 167 แต้ม แล้วก็มาเป็น luka doncic ในปี 2022 เกมวันนี้เนี่ยแหละครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในเกมวันนี้ถือเป็นการทำระดับอย่างน้อย 40 แต้มเนี่ยครั้งที่ 7 ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัว luka เอง เทียบเท่ากับตำนานของทีมดัลลัสแมฟเริกอย่างเดิร์กโนวิสกี้นะครับที่วันนี้ก็เข้ามานั่งชมน้องๆในสนามด้วย ทั้ง 2 คนเนี่ยทำเทียบเท่ากันแล้วนะครับนี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมดัลลัสแมฟเริกเอง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพูดถึงผู้เล่นที่อายุไม่เกิน 25 ปีนะครับและสามารถทำระดับอย่างน้อย 40 แต้มได้มากที่สุดเนี่ยก็ยังคงเป็นเลบรอนเจมส์ครับเขาทำไว้ 8 เกม ณ เวลานี้ luka ทำได้แล้วเกมที่ 7 นะครับอายุ 23 ปีกันนิดเดียวเท่านั้นเอง ดังนั้น luka เนี่ยมีโอกาสที่จะแซงเลบรอนเจมส์ในจุดนี้แน่นอนครับในส่วนของคนอื่นๆนะครับอย่าง reggie bullock เนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเขาพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการยิง 3 คะแนนวงนอก วันนี้ช่วยทีมได้เป็นอย่างดี แต่ปัญหาคือทัพเสริมคนอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นอย่างสเปนเซอร์ดินวิดดี้ดาวิสเบอร์ทานหรือจะเป็นแม็กซี่ครีเบอร์3คนนี้เนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นกำลังสำคัญมากๆเลยนะครับในส่วนของทัพสำรอง แต่วันนี้ทั้ง 3 คนไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเสริมทีมได้ครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยปัญหาที่ชัดเจนมากๆของ Dallas Mavericks นั่นก็คือการป้องกันวงในนะครับเจอเควอนลูนี่เนี่ยโจมตีต่อเนื่องมากๆเลยนะครับมันก็เลยทำให้เกมของ Dallas Mavericks เนี่ยเริ่มรวนเจอ Stephen curry ครับเข้าไปลุยวางปากห่วงเดี๋ยวก็วางซ้ายเดี๋ยวก็วางขวาเจอ klay thompson นะครับลุยเข้าไปยัดห่วงอย่างที่พวกเราเห็นนะครับ2 play ติดๆกันเลย พอดูปุ๊บแล้วเนี่ยเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับในช่วงครึ่งแรกกับช่วงครึ่งหลังของ Dallas Mavericks พอการถ่ายเทบอลไม่ค่อยต่อเนื่องแบบนี้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าผู้เล่นของ Dallas Mavericks พยายามจะยิง 3 คะแนนอย่างเดียวเลยครับแล้วพอการยิง 3 คะแนนไม่ทำงานปุ๊บเนี่ยก็โดน Golden State Warriors ค่อยๆ สวนกลับค่อยๆ เอาแต้มคืนครับมันก็เลยกลายเป็นโมเมนตัมทุกอย่างเนี่ยก็ค่อยๆ พังไปเรื่อยๆพังไปเรื่อยๆ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าแฟนๆของ Dallas Mavericks เนี่ยยังคงช็อกอยู่เลยว่าทีมของพวกเขาแพ้ได้ยังไง เพราะว่าในเกมวันนี้เนี่ยทั้ง luka jalen brunson 2คนนี้เนี่ยนะครับทำแต้มรวมกันถึง 73 แต้ม บางช่วงเนี่ยนำ Golden State Warriors ถึง 19 แต้ม การยิง 3 คะแนนก็ดีวันนี้ยิงลงถึง 21 ลูกนะครับแต่สุดท้ายพวกเขาแพ้ โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยท้อเลยนะครับสำหรับแฟนๆของ Dallas Mavericks จริงๆ แล้วในเกมวันนี้เนี่ยพวกเขามาดีมากๆนะครับสามารถรับมือกับ pace ที่หลากหลายเหลือเกินของ Golden State Warriors การยิง 3 คะแนนก็ดีทัพเสริมคอยทำแต้มช่วย luka ก็ทำได้ต่อเนื่อง แม้ว่าในภาพรวมทัพสำรองอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรก็ตาม เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเจสันคิดหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยจะต้องรีบแก้เกมแล้วนะครับจะจัดการรับมือยังไงกับเควอนลูนี่นะครับในวงในเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านทาน Golden State Warrior ได้เลย การ rebound ก็เป็นรองนะครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อ ถ้าเกิดสมมุติว่าเกมหน้า Dallas Mavericks ยังคงแพ้อีกเนี่ยและตามซีรีส์3-0 นี่คือจบอย่างไม่เป็นทางการเลยนะครับสำหรับประวัติศาสตร์ในนัดชิงสายเนี่ยนะครับทั้งหมด 66 ครั้งที่มีการนำซีรีส์แบบ 2-0 แบบนี้ และทีมไหนก็ตามครับที่ตามซีรีส์ 2-0 เนี่ยมีโอกาสกลับมาได้เพียงแค่ 6 ครั้งเท่านั้นเองนะครับหรือว่า 9.8% เราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่า Dallas Mavericks ในบ้านตัวเองเนี่ยพวกเขาจะสามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้บ้างหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเพื่อนๆอย่าเพิ่งตัดใจนะครับแฟนๆ Dallas Mavericks อย่าเพิ่งลืมเพราะว่าทีมของพวกเขาเคยตามซีรีส์ 2-0 มาแล้วถ้าเกิดไม่นับในส่วนของนัดชิงสายเนี่ยนะครับเพิ่งเกิดขึ้นหมาดๆเลยครับจัดการ Phoenix Suns ครับทั้งๆที่พวกเขาตามซีรีส์ 2-0 แบบนี้เป๊ะเลยนะครับสุดท้ายมาชนะได้ในเกม 7 ดังนั้นครับมาติดตามชมกันต่อในเกมถัดไปครับหันไปดูในส่วนของ Golden State Warriors กันบ้างนะครับในขณะที่แฟนๆของ Dallas Mavericks ต่างก็ช็อกอยู่นะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยแพ้ได้ยังไง เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาดีเหลือเกิน เช่นเดียวกันครับแฟนๆของ Golden State Warriors เนี่ยแอดมินก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่ามีหลายต่อหลายคนครับต่างก็ต้องคิดครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยกลับมาได้ยังไง แต่เป็นความช็อกแบบปนด้วยความดีใจนะครับสำหรับแฟนๆของ Golden State Warriors และเพื่อนๆลองดูนะครับด้วยผลงานที่แบบไม่ดีเลยนะครับของ Golden State Warriors ในช่วงเปิดเกมช่วงครึ่งแรกเนี่ยแหละพวกเขามีการตามระดับอย่างน้อย 19 แต้มด้วยนะครับบางช่วงของเกมการแข่งขันแต่สามารถกลับมาได้ ถือว่าเป็นการ comeback win เลยนะครับที่มีแต้มห่างถึงระดับ 19 แต้มเนี่ยเป็นอันดับ 3 เลยนะครับในประวัติศาสตร์ของ Golden State Warriors ในรอบ 25 ฤดูกาลหลังสุด และด้วยผลงานที่ไม่ค่อยดีแต่สุดท้ายสามารถกลับมาชนะได้แบบนี้เนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าหัวใจของนักกีฬา Dallas Mavericks เนี่ยมันจะเจ็บปวดขนาดไหนนี่คือสิ่งที่ Golden State Warriors มอบให้กับ Dallas Mavericks ในเกมวันนี้นำโดย Stephen Curry เนี่ยแหละครับแม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยเขาจะโดนพรสวรรค์ในการเล่นนะครับของ luka การทำแต้มต่างๆของ luka เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยแต่ Stephen Curry เขาก็ไม่ยอมหายไปไหนนะครับเขาก็แสดงให้เห็นนะครับเหมือนเป็นการบอกทางอ้อมว่ารู้ดีว่าน้อง luka เนี่ยร้อนแรงแล้วก็เก่งขนาดไหนแต่ณเวลานี้ปีนี้เกมนี้เนี่ยพี่ขอนะนี่คือสิ่งที่ Stephen Curry เขาบอกไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปวางนะครับอย่างที่บอกวางซ้ายบ้างวางขวาบ้างเลี้ยวแล้วแต่มี floater มียิง 3 คะแนน วันนี้ยิง 3 คะแนนลงไปถึง 6 ลูกด้วยการยิงระดับ 60%เลยนะครับการยิง 3 คะแนนของ curry ในเกมวันนี้เลยทำให้สถิติในการยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 1 ลูกเนี่ยยืดต่อไปครับเป็นเกมที่ 125 ติดต่อกันแล้วในเพลย์ออฟและก็ยังคงนับต่อไป นี่คือความยอดเยี่ยมเหลือเกินของ Stephen Curry ในวันนี้เรียกว่าครบทุกมิติเช่นเดียวกันนะครับเบ็ดเสร็จจบเกมวันนี้เนี่ยเขาทำไปถึง 32 แต้มนะครับก็เลยทำให้ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 20 แล้วนะครับในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัว Stephen Curry เองที่เขาสามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ30 แต้ม 5 rebound 5 assist ด้วยการยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อยอีก 5 ลูก นี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA Playoff เช่นเดียวกันนะครับสำหรับนักกีฬาที่ทำได้ระดับแบบนี้ ไม่ยอมให้ luka มี flu game เหมือนไมเคิลจอร์แดนที่ทำใส่ยูทาห์แจ๊สนะครับ flu game ของ luka จะต้องแพ้ นี่คือสิ่งที่ Stephen Curry เขาตั้งใจเหลือเกินหันไปดูคู่หูของเขานะครับอย่าง klay thompson ในเกมวันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่การยิงวงนอกของตัวเขาไม่ค่อยดีครับแต่เจ้าตัวก็ไม่หายไปไหนครับตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยไม่เหมือนเกมที่ผ่านมานะครับเกมที่ผ่านมาเนี่ยครึ่งแรกไม่มีสักแต้มเลยจบเกมด้วย 15 แต้มวันนี้ 15 แต้มเท่ากันแต่ว่าครึ่งแรกไม่หายไปไหนครับยังคงมีแต้มช่วยทั้ง rebound ช่วยทั้งเกมรับช่วยสร้างจังหวะให้กับเพื่อนนะครับ klay thompson ก็ยังคงพยายามทำต่อไป เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าถ้า klay thompson เนี่ยมีการยิง 3 คะแนนที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับเข้าที่มากกว่านี้มีแต้มมากกว่านี้เนี่ยงานของ Golden State Warriors มันจะง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับในส่วนของ Andrew Wiggins เนี่ยเขาก็ยังคงมีผลงานที่ดีนะครับแม้ว่าในเกมวันนี้เราอาจจะเห็นความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการยิงการ turnover หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็ยังถือว่าเขารักษาบทบาทของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับการเล่นเกมรับใส่ luka วันนี้อาจจะโดนเยอะแต่ไม่เป็นไรก็พยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่ทำแต้มระดับอย่างที่บอกนะครับสัก 15-18 แต้ม ถือว่าเป็นสิ่งที่ Andrew wiggins เขาทำได้เยี่ยมมากๆแล้วล่ะครับ draymond green ในวันนี้เนี่ยจะดูว่าหงุดหงิดง่ายไปนิดนึงนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยก็เซ็งกับการเป่าของกรรมการ ไม่ต่างกับแฟนๆบาสอย่างพวกเรานะครับที่เชื่อเหลือเกินว่าก็เซ็งผลงานการตัดสินของกรรมการเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันมีหลายต่อหลายจังหวะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Dallas Mavericks เองหรือว่า Golden State Warriors จังหวะที่ควรฟาวก็ไม่ฟาวจังหวะที่ไม่น่าจะฟาวเลยก็เป่ากันจังเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับเกมการตัดสินวันนี้เนี่ยแหละครับและสุดท้าย draymond green เนี่ยก็โดนฟาวเอาออกไปนะครับและในเกมวันนี้เนี่ยเขาก็โดนฟาวเทคนิคไปอีกหนึ่งครั้ง ส่วนตัวแอดมินต้องไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขออภัยนิดหนึ่งไม่แน่ใจว่า draymond green เนี่ยเขาฟาวเทคนิคไปกี่ครั้งแล้ว แต่ในการแข่งขันเพลย์ออฟนะครับอย่างที่บอก ถ้าเกิดโดนครั้งที่ 7 เมื่อไหร่นะครับฟาวเทคนิคครั้งที่ 7 เมื่อไหร่เนี่ยจะโดนทาง NBA ห้ามลงสนามทำการแข่งขัน 1 เกมอัตโนมัติเลยนะครับในจุดนี้เนี่ยต้องระวังมากๆเลยนะครับในส่วนของทัพสำรอง Golden State Warriors วันนี้ก็ทำได้ดีกว่า Dallas Mavericks นะครับนำโดยจอร์แดนพูลแล้วก็ออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์ครับจอร์แดนพูลในวันนี้เนี่ย field goal ถึง 70%เลยนะครับการข้ามการยิงทุกอย่างเต็มไปด้วยความมั่นใจมากๆเลย ยังคงป่วนเกมรับของ Dallas Mavericks แบบสบายๆเลยออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์ก็ยังคงทำได้ดีอย่างต่อเนื่องลงตัวกับระบบของการเล่น Golden State Warriors มากๆเลยนะครับเราเห็นการยิง 3 คะแนน เราเห็นการลุย เราเห็นการตัดเข้าไปรับบอลทำแต้มนะครับช่วยเกมรับ เรียกว่าดูดีมากๆเลยละครับสำหรับออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์ยังคงเป็นนักกีฬาที่ทีมเนี่ยเสริมเขาเข้ามาได้ลงตัวแล้วก็คุ้มค่าเหลือเกินนะครับและที่น่าดีใจมากๆในเกมวันนี้นะครับนั่นคือโอกาสในการลงสนามที่สตีฟเคอร์ให้กับโมเสสมูดดี้เนี่ยแหละครับแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ 9 นาทีกว่าๆเท่านั้นเองเนี่ยนะครับแต่ตัวของโมเสสมูดดี้เนี่ยเขาก็พยายามช่วยทีมอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับนะครับการสร้างจังหวะให้กับเพื่อน ไม่มีทำอะไรผิดพลาดทำให้เกมของ Golden State Warriors นี่เสียหายเลยนะครับถ้าเกิดเขาลงมาปุ๊บเนี่ยและสามารถมีเกมได้แบบนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าสตีฟเคอร์ก็น่าจะมีโอกาสให้เขาลงสนามอีก นี่คือนัดชิงสายนะครับไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แม้ในเกมวันนี้เนี่ยโจนาธานคูมิงกาเนี่ยยังไม่มีบทบาทในการเล่นเลยนะครับโมเสสมูดี้วันนี้ทำได้ดีมากๆแล้วล่ะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับพระเอกในวันนี้เนี่ยต้องยกความดีความชอบให้กับเควอนลูนี่เนี่ยแหละครับเขามีเกมแห่งชีวิตเลยนะครับกดไปถึง 21 แต้มนี่คือมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาแล้วล่ะครับเราเห็นการโจมตีวงในอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเล่นซะจนดัลลัสมาเวริกนี่เครื่องรวนเลย จังหวะที่เพื่อนพลาดเนี่ยก็ rebound แล้วก็ปิดแต้มปากห่วงแทนทดแทนได้หมดเลย จังหวะไหนมีโอกาสนะครับเขาก็ตัดเข้าไปรับบอลกลางโซนแล้วก็ปิดแต้มเรียกว่าวันนี้เป็นเกมที่ดีมากๆไม่เฉพาะการเล่นเกมบุกอย่างเดียวนะครับการเล่นเกมรับวันนี้เนี่ยร่วมกับ draymond green ได้เป็นอย่างดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ draymond green เขา foul out ออกไปเนี่ยตัวของเควอนลูนี่เนี่ยกลายเป็นเสาหลักในการเล่นเกมรับเลยนะครับยามใดก็ตามครับในเกมวันนี้เนี่ยที่ตัวของลูนี่เป็นคนประกบหลักนะครับจังหวะที่ผู้เล่นของดัลลัสมาริกเป็นคนยิงเนี่ยเขาบีบให้ดัลลัสพลาดถึง 10 ครั้งเลยนะครับนี่คือการเล่นเกมรับของเควอนลูนี่ในเกมการแข่งขันวันนี้ครับและเพื่อนๆลองดูนะครับในจังหวะที่ตัวของเขาได้ฟาวล์นะครับและมีโอกาสยิงลูกโทษแฟนๆในสนามเชสเซ็นเตอร์เนี่ยต่างก็ตะโกนเลยนะครับ MVP MVP คือทุกคนเนี่ยเห็นเลยว่าวันนี้เนี่ยเควอนลูนี่เนี่ยเขาตั้งใจขนาดไหน ช่วยทั้ง rebound ช่วยทั้งทำแต้ม ช่วยทุกอย่างเลยนะครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ อย่างที่บอกเนี่ยครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ตัวของลูนี่เนี่ยสามารถทำระดับ 20 แต้มได้ ครั้งสุดท้ายที่เจ้าตัวสามารถทำระดับ 20 แต้มได้เนี่ยนั่นคือตอนปี 1 อยู่ที่ UCLA เนี่ยนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เพิ่งมาเป็นเกมการแข่งขันในนัดชิงสายเนี่ยแหละครับใครจะเชื่อครับว่าตัวของเควอนลูนี่ในวันนี้เนี่ยจัดไปถึง 21 แต้มกับ 12 rebound นะครับเป็น double double ก็เลยทำให้เขากลายเป็นคนที่ 4 นะครับในประวัติศาสตร์ของ Golden State Warrior ที่มีเกมระดับอย่างน้อย 21 แต้มกับ 10 rebound ได้ในการแข่งขัน Playoff ครับย้อนกลับไป 3 คนก่อนหน้านี้มีใครกันบ้างคนแรกคือ Mitch Richmond นะครับนี่คือตำนานของทีมอีกหนึ่งคน เขาทำได้ในปี 1989 แล้วก็มาเป็น draymond green นะครับในปี 2016 แล้วก็มาเป็นเควินดูแรนต์นะครับในปี 2017 จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับเควอนลูนี่ปี 2022 เนี่ยแหละครับที่ทำได้ ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับ Golden State Warriors เนี่ยเขายิง 3 คะแนนลง 14 ลูก ถือว่าน้อยกว่า Dallas Mavericks นะครับแต่ field goal เนี่ยระดับ 50%และยามใดก็ตามครับภายใต้การเป็นโค้ชของ Steve Kerr เนี่ยถ้าเกิด Golden State Warriors มีการยิง 3 คะแนนระดับ 45%เป็นต้นไปเนี่ยนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยชนะ 24 แพ้แค่ 1 เท่านั้นเองนะครับในการแข่งขัน Playoff และอีกหนึ่งครั้งที่แพ้เนี่ยนั่นคือในเกมที่ Stephen Curry เขาไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่พวกเขาสามารถทำได้ ก็เลยทำให้ Golden State Warriors ใน Playoff ปีนี้เนี่ยยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยนะครับ 8 เกมติดต่อกันแล้ว นี่คือความร้ายกาจเหลือเกินของ Golden State Warriors ใน Playoff ปีนี้ และด้วยชัยชนะในเกมวันนี้นะครับทำให้สถิติในการเล่นเกม 2 ของ Golden State Warriors ตั้งแต่ปี 2015 นะครับที่พวกเขาเนี่ยโหครองลีกมาเลยเข้าสู่ NBA Finals 5 ปีติดเนี่ยเกม 2 เมื่อไหร่เนี่ยทีมของพวกเขาชนะ 18 นะครับแพ้แค่ 5 และอย่างที่บอกเพื่อนๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในประวัติศาสตร์ของนัดชิงสายเนี่ยทีมไหนก็ตามครับที่สามารถขึ้นนำซีรีส์ได้ 2-0 เคยเกิดขึ้นทั้งหมด 61 ครั้ง แล้วก็มีถึง 55 ครั้งนะครับหรือว่า 90.2%ที่ทีมขึ้นนำ2-0 สามารถปิดซีรีส์คว้าชัยชนะไปได้ บัดนี้ Golden State Warriors ต้องการอีกเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับพวกเขาจะกลับเข้าสู่ NBA Finals ได้อีกครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้ายคือปี 2019 จบลงด้วยการบาดเจ็บแบบเพียบไปหมดเลย เรามาติดตามชมกันนะครับว่าในเกม 3 ถัดไปเนี่ยพวกเขาจะสามารถขึ้นครองได้ไหม3-0 หรือว่าจะโดน luka เบรกไว้ก่อน luka บอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งรีบ ผมไม่ยอมง่ายๆแน่เราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับในเช้าวันจันทร์ 8 โมงเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ถือว่าเป็นเกมที่สนุกครบทุกอารมณ์จริงๆนะคะทั้งวงในวงนอกเกมรับเกมสวนกลับ
จริงครับ
ส่วนตัวตัวนี้ก็คิดแบบแอดมินเอเหมือนกันนะคะ ตอนแรกเนี่ยไม่คิดเลยค่ะว่า Golden State Warriors จะสามารถกลับมาได้นะคะ Dallas Mavericks เนี่ยมาดีจริงๆในวันนี้
จริงครับ
เรามารอติดตามชมผลงานของเขาในบ้านกันค่ะ อีก 2 เกมที่บ้าน Dallas Mavericks เพื่อนๆคิดว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆข้อมูลหลังเกมแน่นๆเต็มไปด้วยสถิติอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ